อ่ะครับ สวัสดีครับผม Freedom นะครับผมอ่ะครับ หลังจากสร้างตัวละครเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมีเข้าเกมมาครั้งแรกเนี่ยก็จะมีการให้เลือกการบังคับระหว่างการบังคับแบบสามมิติกับการบังคับแบบเกมทั่วไป อันนี้ผมเลือกการบังคับแบบเกมทั่วไปไปแล้วแหละ ลืมถ่ายตอนเลือกด้วยแหละ ครับผม แล้วก็เอาเป็นว่าท่านเลือกแบบไหนก็ได้ตามที่ท่านถนัดนะครับ แต่ผมเลือกการแบบการบังคับแบบปกติ เพราะว่าจะได้ถนัดง่ายต่อการถ่ายนะครับผม อ่ะ แล้วอ้าวปิดไปแล้ว มันก็จะมี quest เด้งขึ้นมาครับ เป็น quest แรกคือหน้านี้แหละครับ แต่เมื่อกี้ผมกดปิดไปแล้วล่ะ ให้ท่านกดเนี่ยครับ ตัวสีเขียวเนี่ยครับ มันก็จะวิ่งไปที่จุด เอ็น พี ซี Quest นะครับผมสำหรับ เอ็น พี ซี Quest ตัวนี้นะครับ จะเป็น quest ตัวแรกของเราเลยนะครับผม ก็คือเป็นเนื้อเรื่องแรกแหละครับ เอ็น พี ซี จุดตัวนี้จะอยู่ที่ map เนี่ยครับ อยู่ส่วนในของ map คือตรงที่เป็นสนามฝึก อ่า ฝึกวิชานั่นแหละครับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ครับ เราก็กดคุยกับเขาครับ เลือกข้อแรกเลย โอเค เขาจะให้ เขาจะให้ของเรามาแล้วเราก็ทำตามคำแนะนำของ quest เขาไปแหละครับ เขาให้กดอะไรก็กดตามไป โอเคครับ อ่ะ ต่อเลย ตัวนี้จะเป็น อ่า Navigator นะครับผม เมื่อคลิกไปมันจะวิ่งไปหา เอ็น พี ซี โดยอัตโนมัติ แล้วใน quest แรกๆเนี่ยเขาจะมีการแนะนำให้เราทำตามทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปิดคลิกเปิดกระเป๋าทำดู skill อะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ทำตามไปครับ อ่ะ ทีนี้เราดู quest ต่อครับ คลิกไปเลย มันจะเป็น Navigator จะบอก จะมีการบอกชื่อเมืองบอกพิกัดของ เอ็น พี ซี Quest นะครับผม โอเคครับ หลังจากนี้นะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ รับ quest ตาม Navigator ของ เอ็น พี ซี นะครับผม ที่เป็นเขียวๆข้างๆมุมจอเนี่ยนะครับ อ่า สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนแล้วกัน ยังไงขอให้ท่านเล่นเกมเก้าหยินกันอย่างมีความสุขนะครับผม